สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานกันค่ะ วันนี้เราก็จะใช้ริบบิ้นเบอร์สองเป็นริบบิ้นกากเพชรใสนะคะด้วยกันทั้งหมด แปด เส้นค่ะ ก็จะใช้สองสีนะคะ สีละสี่เส้น ความยาวเส้นละเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ แต่ละเส้นนะคะ เราจะประกบเข้าด้วยกันแบบนี้ โดยที่ให้ด้านที่เป็นกากเพชรนะคะ อยู่ข้างนอกทั้งคู่เลยค่ะ ด้านเรียบก็จะประกบเข้าหากัน ด้านนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งริบบิ้น แบบนี้เลยค่ะ พับทบครึ่งนะคะ เราแบ่งออกเป็นคู่ๆนะคะ ให้ได้สี่คู่นะแบบนี้ จากนั้นก็จะมาเริ่มทำฐานสี่ค่ะ จับตรงรอยพับของคู่แรกมา จากนั้นเอาคู่ที่สองมาคล้องคู่ที่หนึ่ง ต่อด้วยคู่ที่สามคล้องคู่ที่สอง คู่สุดท้ายนะคะ จับตรงรอยพับ เอาสอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งจากทางด้านซ้ายมือ กางช่องของคู่ที่สี่ออกจับเอาคู่ที่สามลอดผ่านช่องของมันออกมา จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นทำให้เป็นฐานแปดค่ะ ก็เอาริบบิ้นนะคะ คู่ที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ เอาคู่ที่อยู่ด้านบน พับเฉียงไปด้านหน้าทางขวามือแบบนี้ เส้นที่อยู่ทางขวามือพับเฉียงไปด้านหน้าทางซ้าย เส้นที่ชี้ไปข้างหน้าเรา พับเฉียงเข้าหาตัวเรามาทางด้านซ้าย และเส้นที่ชี้ไปทางด้านซ้าย จับปลายริบบิ้นนะคะ เอาสอดเข้าไปที่ช่องนี้ค่ะ จับขึ้นมาแค่สองเส้นนะคะ ดึงเฉียงมาทางด้านล่างขวาแบบนี้ค่ะ ดึงเฉียงเข้าหาตัวเรามาทางขวามือนะคะ แบบนี้ โคนริบบิ้นบีบให้เป็นรอยพับ จะได้ฐานแปดแบบนี้เรียบร้อย ต่อมาจับเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะ จับขึ้นมาแบบนี้ วนไปทางขวามือเอาเส้นที่สองมาทับเส้นที่หนึ่งนะคะ ทำเหมือนตอนที่เราทำสี่ สี่เส้นเลยค่ะ สามทับสอง สี่ทับสาม แบบนี้ มือจับมีสี่เส้นนะคะ ก็คือสี่คู่นั่นแหละ ข้างล่างก็มีสี่เส้น ต่อมานะคะ วางเส้นล่างสุดวางพาดลงมา มันจะอยู่ระหว่างเส้นบนมือจับกับเส้นล่างฐานตรงนี้ จากนั้นเอาเส้นล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน ก็ทำแบบนี้วนไปจนเส้นล่างฐานไม่มีเหลือแล้วค่ะ วางล่างสุดวางพาดลงมา เอาล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน ปล่อยเส้นล่างสุดวางพาดลงไป เอาล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน ปล่อยล่างสุดวางพาดลงไป และเอาล่างฐานเส้นสุดท้ายขึ้นมาพาดทับด้านบน เรียบร้อยแล้ว ตรงฐานไม่มีแล้วนะคะ มาสังเกตว่าตรงช่องนี้มันจะมีเส้นริบบิ้นแทงทะลุออกมา แต่ว่าก็จะมีด้านนี้ ช่องที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ ตรงนี้ที่ยังไม่มีเส้นริบบิ้นแทงทะลุออกมาเราก็จะทำให้มี ก็คือสี่เส้นที่เหลือเนี่ยนะคะ เริ่มจาก เส้นล่างสุด เราก็เอาวางพาดลงมาที่ช่องแรกที่เรานับเมื่อกี้เลยเป็นแบบนี้ ต่อมาเส้นล่างสุด เส้นต่อมา เอาทับนะคะ เส้นแรกที่เราเอาวางพาดลงไปเมื่อกี้นี้ลอดเข้าไปใต้เส้นนี้แล้วก็ออกช่องที่สองที่เรานับก่อนหน้านี้ค่ะ แบบนี้ ต่อด้วยเส้นล่างเส้นต่อมาก็ตามเพื่อนไปเลยค่ะ แล้วก็ไปออกช่องที่สามที่เรานับก่อนหน้านี้ เส้นสุดท้าย ตามเพื่อนไปค่ะ แล้วก็ไปออกช่องที่สี่โน่นเลย เรียบร้อย ทุกช่องจะมีเส้นริบบิ้นแทงทะลุช่องของมันออกมานะคะ จากนั้นดึงให้กระชับ มันจะเป็นลูกส้มค่ะ เสร็จแล้วทีนี้พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรามาหนึ่งเส้น นับตามเข็มนาฬิกานะคะ ไปทางด้านซ้าย นับ หนึ่ง สอง สาม เอาเส้นที่เราจับวางพาดลงไป แบบนี้ ต่อมาเส้นนี้ เอาวาง เอาวางพาดลงไปหน้าเส้นที่สามเหมือนกัน ทำแบบนี้วนไปจนเหลือสามเส้นสุดท้ายนะคะ เรียบร้อยแล้วทีนี้จับเส้นนี้ค่ะ จับมันขึ้นมา เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปใต้เส้นนี้นะคะ ดึงให้กระชับเป็นแบบนี้ ต่อมาเส้นนี้ก็สอดเข้าไปใต้เส้นนี้เหมือนกัน เฉียงออกช่อง ถัดมาทางด้านซ้ายมือตรงนี้ ดึงให้กระชับ เส้นสุดท้ายก็ตามเพื่อนไป เฉียงเยอะกว่าเพื่อนค่ะ ให้ออกช่องนี้ ดึงให้กระชับ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นพลิกมาด้านนี้ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ ตามลายเส้นที่อยู่ข้างหน้ามัน ก็สอดเก็บเลยค่ะ สอดครบทุกเส้นแล้วทีนี้ดึงให้กระชับค่ะ เสร็จแล้วทีนี้พลิกมาด้านนี้ค่ะ เราจะมาเริ่มทำกลีบดอกกันนะคะ ก็เริ่มจากเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเราเนี่ยแหละ เราก็จับมันดึงไปข้างหน้าแบบนี้เลย จากนั้นก็จับพับเข้าหาตัวเราแบบนี้ แล้วก็นับนะคะ จากลายเส้นที่อยู่ข้างหน้ามัน นับหนึ่ง นับสอง นับสาม แล้วก็สอดปลายริบบิ้นไปที่ ลายเส้นที่สามเลยนะคะ สอดตามลายเส้นที่สามที่เรานับเมื่อกี้เลย จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ดึงหลวมไว้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ จับดึงไปข้างหน้า แล้วก็พับเข้าหาตัวเรา สอดตามลายเส้นถัดจากเมื่อกี้มาทางด้านขวามือนะคะ ดึงหลวมไว้ค่ะ แบบนี้ทำให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เส้นต่อมา ดึงไปข้างหน้าพับเข้าหาตัวเรา สอดตามลายเส้นถัดมาเลยค่ะ ก็คือลายเส้นนี้ มันก็จะเป็นลายเส้นถัดกันมาเรื่อยๆเลยนะคะ พอเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ทีนี้ก็ไล่ดึงทีละเส้นค่ะ ให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงเข้าทีละนิดค่ะ พอเราจัดกลีบดอกสวยงามถูกใจเราแล้วนะคะ ทีนี้พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เราก็จะสอดเก็บปลายริบบิ้นทุกเส้นเลยค่ะ สอดตามลายเส้นที่อยู่ข้างหน้ามันเลยค่ะ เส้นไหนสอดแล้วทะลุออกยากใช้แหนบช่วยเลยนะคะ ริบบิ้นที่ยาวเกินมาเราก็ตัดออกเลยนะคะ ต่อมาเหรียญนะคะ เราก็จะเอาใส่เข้าไปด้านหลังตรงนี้ค่ะ ใช้นิ้วดันเข้าไปนะคะ หรือไม่ก็ใช้แหนบค่ะ ช่วยดันเข้าไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เหรียญโปรยทานสวยๆแบบนี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ